สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ น้องโกกิโพสต์อีหยังครับพี่น้องนะครับ พอโพสต์แบบซี่แล้วนะครับ ก็มี FC เข้าไปชื่นชมนะครับ ในความคิดในทัศนคติของผู้บริหารนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังกันเด้อนะครับ ว่าน้องโกกิเนี่ยเพิ่นโพสต์แบบใดนะครับ ลาวก็โพสต์ว่า เป็นคนที่ไม่ชมใครออกสื่อ และไม่ตำหนิใครออกสื่อ ยิ่งคนของตัวเอง เพราะนั่งคิดดูแล้วว่าผลลัพธ์ที่ตามมา มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ปกติเห็นใครทำดีก็ชม ชมผ่านทีมงานตัวเอง หรือเห็นข้อบกพร่องก็เตือน เตือนกันเองหลังบ้านนะครับ เป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแล้ว เข้าใจหัวอกทุกคนที่เป็นลูกน้อง เพราะเราก็เคยผ่านจุดนั้นมานะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่น้องโกกิโพสต์ไปนะครับ FC นะครับ เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าน้องโกกิเนี่ยทัศนคติดีนะครับ เป็นคนที่วางตัวดีนะครับ รู้จักบริหารจัดการคนซั่นพี่น้องนะครับ อันนี้ก็แม่นครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าดีแล้วนะครับ ถ้าพูดในทางที่ดีเนี่ยควรออกสื่อด้วยก็ได้นะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนอันไหนไม่ดีควรพูดหลังบ้านก่อนนะครับ อันนี้ก็ถูกต้องครับ คนนี้ก็บอกว่าน้องโกกิทัศนคติดี เหมาะแล้วที่เป็นผู้บริหารช่วยบอสบิ๊กซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าโตเกินผู้ใหญ่ความคิดดีมากๆ ขอชื่นชมนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าทัศนคติดีมาก เจ้านายที่ลูกน้องต้องการนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าดีมากค่ะ น้องโกกิมีวุฒิภาวะ ความเป็นผู้นำ และเป็นเจ้านายคนสูงมาก ขนาดอายุแค่นี้นะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าน้องโกกิเนี่ยโตเกินผู้ใหญ่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีความคิดการบริหารจัดการคนเนี่ยดีครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเห็นด้วยค่ะ ทัศนคติดีมาก ติชมหลังบ้านจะดีกว่านะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ ถ้ามีเรื่องมีราวหยังเนี่ย บางครั้งเนี่ย ถ้าพูดออกสื่อหรือว่าจั่งใดเนี่ย มันอาจสิกระทบโดยภาพรวมก็ได้พี่น้องนะครับ เห็นหยังบ่ดีนะครับ ก็แนะนำกัน แนะนำหลังบ้านก็ได้ครับพี่น้องนะครับ แต่ถ้ามันเกินไป เอาเป็นว่าสถานการณ์ใดควรออกสื่อก็ควรออกครับ อันใดที่บ่ควรออกสื่อก็บ่ต้องออกก็ได้ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นล่ะครับ บางคนบางท่านก็คิดว่าน้องโกกิเนี่ยโพสต์ถึงใครหรือไม่นะครับ หรือว่าจะ สื่อสารไปถึงใครหรือเปล่าอันนี้ก็บ่รู้นะครับ เราบ่ได้บอกไว้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่งคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ